ถ้าคุณโค้ชตัวเองได้ แล้วก็สอนตัวเองเป็น คุณไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายเงินนะคะ ให้กับโค้ชหรือครูคนไหนนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าโค้ชหรือว่าครูเนี่ยมีความต่างกันอย่างไรนะคะ โค้ชก็คือเขาจะไม่ ชี้ค่ะว่าคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้ แต่โค้ชค่ะจะใช้คำถามเพื่อให้คุณตอบ แล้วก็ใช้คำถามจนคุณตอบจนคุณเจอคำตอบด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นถ้าในชีวิตประจำวันของคุณ คุณใช้คำถามกับตัวเองเป็น นั่นก็คือคุณสามารถโค้ชตัวเองได้เลย อย่างเช่นถ้าคุณเจอความท้าทายหรือว่าสิ่งที่ไม่พึงพอใจ ไม่พึงประสงค์ feedback ที่ไม่ดี คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ และฉันจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เรื่องนี้เกิดซ้ำนะเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะไม่ให้มันเกิดซ้ำเดิม นี่ก็เท่ากับคุณโค้ชตัวเองได้แล้วนะคะ ส่วนครูค่ะครูนี่เรารู้อยู่แล้วนะครูคือผู้สอนก็หมายถึงเขาจะมาสอนเลยว่าเราจะต้องทำยังไงยังไงนะคะ แต่คุณก็สามารถเป็นครูให้ตัวเองได้นะคะด้วยการที่คุณไป ทำตัวเป็นนักเรียนคุณสามารถหาครูให้ตัวเองได้นะคะด้วยการทำตัวเป็นนักเรียน อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ดูคลิปนะคะดูคลิปวิดีโอดูไลฟ์ที่เป็นประโยชน์นะคะ หรือไปคุยกับ คนนะหลายๆคนนะคะได้ความคิดเห็นมุมมองหลายๆอย่างก็ถือว่าเราได้เรียนรู้แล้วเราก็มีครูแล้วนะคะ แต่สำหรับใครค่ะที่บอกว่าโอ้ไม่อยากจะคลำทางเอาเองไม่อยากจะไปลองผิดลองถูกเอาเองอ่ะจ่ายตังค์นะคะ จ้างครูหรือโค้ชมาเลยนะคะอันนั้นก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายเนี่ยนะคะเราสามารถใช้วิธีการได้หลากหลายค่ะดังนั้นก็ต้องดูด้วยค่ะว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะกับวิธีการไหนแล้วก็ใช้วิธีที่สะดวกใจกับเรามากที่สุดนะคะ